พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้ทุกคนครับเรามาอยู่กันในเกมที่มี inspiration เป็น อีเกีย สามศูนย์ศูนย์แปด นะเว้ย
เย้
โอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ อีเกีย สามศูนย์ศูนย์แปด เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด เออพูดผิด
แต่มันก็ใช่เลยสามศูนย์ศูนย์แปดก็คืออีเกียไฟ
เออ
มาดูดีกว่าว่าการชีวิตเราของเกมนี้จะเป็นยังไงนะพวกนายนะเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วย let's go เลยครับเป็น first person ด้วยนะครับเหมือนสามศูนย์ศูนย์แปดอ่า
เออ
อันนี้อะไรอ่ะของเติม
อ๋อมีโทเค็นให้ด้วย
ข้างในก็เป็นห้างเหมือนกันนะเจ้ากอบ
ใช่มันเป็นเหมือนอีเกียเป็นห้างเหมือนกันแหละแต่ไม่แน่ใจว่านี่เป็นห้างประเภทอะไรเอาทางนี้เหรอโอเค
อุ้ย
ใหญ่
โอ้
อุ้ย
มาก
สุดลูกหูลูกตานะครับ
โอ้ยแต่ที่อย่างหนึ่งนั้นในอีเกียไม่ขายปืนแต่ที่นี่ขายด้วยอ่ะ
แถมเป็นปืน Robux ซะด้วยมีอะไรให้ยิงเหรอ
<laughs>
สำรองไว้ไหมเผื่อมีอะไรให้ยิงเอาไหม
ถือไว้คนละกระบอกเลยไหมล่ะเจ้ากบเออ
นายมีเงินซื้อไหมล่ะนายมีเงินซื้อไหมล่ะ
มีฉันมีอยู่
ซื้อมาแล้วนะครับมีร้อยกระสุน
อ่าและอันนี้เราหยิบของได้เลยเปล่าเออ
มันหยิบได้เลยนะฉันหยิบมาแล้วนี่วางตรงนี้เลย
อ๋อนี่นี่นี่หยิบได้
ถ้าเกิดมาเหมือนอีเกียทุกคนครับด้านบนคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนี่ขึ้นมา
อ่ะฉันขึ้นมาแล้วเออ
แต่เอาจริงนะเราอยู่ด้านล่างก็ปลอดภัยเพราะว่าเรามีหนี้นะคะผม
<laughs> ขอขอยิงหัวพนักงานสักคนได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่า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 
ตัวพร้อมปืนพร้อมกระสุนก็พร้อมเหมือนกัน
อ่าเรียบร้อยมาแล้วในคืนมืด
โอ้แล้วมันมืดสุดๆมองไม่เห็นข้างหน้าเลยอ่ะ
โอ้ยฉันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เรามายืนเกาะกันไว้มันมืดจริงพวกนายแล้วม่วงๆนั่นคืออะไรอ่ะ
airdrop หรือเปล่า
airdrop ในห้างเนี่ยนะเฮ้ย ไปดูซินะมันมันมีอะไรเออเฮ้ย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 พนักงานพนักงานคลุ้มคลั่ง
อะไรอะไรอะไร
นี่นี่พนักงานอยู่ด้านล่างเรา
โอ้ยพนักงานอยู่ข้างล่างเราเลยอ่ะตอนเนี้ย
อ้าวแต่เรายืนตรงนี้เรารอดว่ะเราไม่โดนว่ะยี่ฮิว
อ้าวพนักงานไม่เก่งนี่หว่า
เออ
เฮ้ยพวกนายช่วยฉันก่อนดิตอนนี้กล่องมันติดตัวฉันตลอดเลย
กล่องอะไร
กล่องอะไรไม่เห็นมีอะไรติดเลยอ่ะ
ถ้าถือกล่องอยู่มันวางไม่ได้
เกิดเกมบั๊กขึ้นหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่เห็นนายถืออะไร
พลังงานลดรัวๆเลย
ตอนนี้ของฉันอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
เออเหมือนกัน
เหมือนกันเลยฉลามงั้นแสดงว่าตอนเช้าเราต้องหาอะไรกินด้วยนะอ่าเช้านั้นโอ้พอเช้าทีพนักงานนี่เหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลยเขาเดินไปทำงานปกติ
แสดงหรือเปล่าเออ
มาดูซิว่าคืออะไรครับสีม่วงอันนี้ โอ้ย
โอ้ยตู้กดน้ำ
มันใช้โทเค็นในการเปิดนี่นา
โอ้ยเราไม่มีโทเค็นนะดิ
แต่มีของกินฟรีพวกนายนี่เรากินก่อนเลยฉันว่าหิวเอ๊ะแล้วตรงหน้านายหายหรือยังกล่องอะไรของนาย
โอ้ย
ยังไม่หายเลยมันวางไม่ได้ด้วย
อ้าว
จะพยายามวางอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
นาย respawn ไหมดิเรากด respawn ได้ไหม มาเดี๋ยวฉัน revive นายแล้วกันให้นายเกิดใหม่ดูซิว่าของนายจะหายไหมยอมเสียสามสิบห้า Robux เพื่อแก้บั๊กนี้
ไม่หายแต่ก่อนถืออยู่
อ้า
อะไรวะเนี่ย
ย ไม่เข้าใจ
อ่ะฉลามกันเดี๋ยวเราเล่นใหม่ดีกว่าแล้วปืนมันจะหายไหมเนี่ยฉันไอ้เล่นมาเก็บก่อนมาเก็บปืนก่อน
ว่าแล้วฉันเก็บไม่ได้ด้วยเย่
โอ้โหเกมบักเกมบัก
ไม่ใช่เกมบักธรรมดากินโลบักด้วย
กินทุกอย่างเลยเย่
อย่างน้อยขอยิงปืนก่อนเถอะวะ
อ่ะยิงเลยยิงเลย
นี่แน
นี่พ่นักงานไปเลยเย่
โอ้ยกลางวันยิงไม่ได้ต้องรอยิงกลางคืนนะ
เออใช่ยิงไม่ได้นะครับ
เออ
เออนี่ไงเนี่ยเราดูก่อนตอนคืนถ้าเกิดว่าเรายิง
โอ้ยไอเลียนข้างหลังนายข้างหลังนาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เรามาเจอรอบสองนะครับไปเล่นนะไม่มีอะไรบังหน้านายเลยใช่ไหม
ไม่มีแล้วตอนนี้สว่างจั่ว
ปืนไม่ต้องซื้อแล้วนะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้หรอก
พอแล้ว ครั้งที่แล้วไม่ได้ใช้เลย
อุ้ยนี่นี่ตอนเช้าเราเก็บของนี่ไงมีดาบให้เราเก็บด้วย
โอ้ย
ว้าว
เฮ้ยเย่อาวุธอาวุธก็มีนี่นา
โอ้ ย นี่แสดงว่าเราจะหาปืนฟรีได้ด้วยนะเนี่ย
เรามาฟาร์มก่อนเรามาฟาร์มก่อนพอมืดปุ๊บเราค่อยหนี
เก็บแฮมเบอร์เกอร์ก่อนเลยเอาไว้กินก่อนกลางคืน
เดี๋ยวเราแยกย้ายไปหาของแล้วจะกลับมาหาเจอกันไหมเนี่ย
เออ พวกเราก็อย่าไปกันไกลแล้วกันนะอย่างน้อยมันก็เห็นชื่อกันอยู่อ่ะพวกนายดูเด็ก
ใช่
สร้างทางขึ้นรอเลยตอนนี้
พนักงานนายรอดูไว้เลยนะถ้าเกิดว่านายมาโจมตีฉันนายจะโดนซามูไรทันจิโร่นี่ฟันหน้านายเข้าใจไหม
เฮ้ย
นายทำตรงนี้อ่ะ
ใช่ นี่ไงขึ้นเลย
อ๋อนี่ตั้งตั้งค้างไว้เลยนะ
จริงๆขึ้นเชลก็ได้นะ
อ่ะเออก็จริงนะเนี่ยเอ้ยงี้ถ้าขึ้นเชลได้พวกนั้นก็น่าจะขึ้นได้ด้วยเด็
ใช่
ฉันว่ามันไม่น่าจะฉลาดขนาดนั้นละมั้งดูจากหน้าตามันหัวละล้าน
<laughs>
<laughs> เอ้ยระหว่างนี้กินให้เต็มก่อนนะเว้ยพวกนายเปอร์เซ็นต์มันสามารถเกินได้แล้วเนี่ยฉันมีร้อยสิบเลยมันเกินไปร้อยสิบได้ไงวะ
เฮ้ยฉันจะเปือนเนี่ย
เก็บมาเลยไอ้เลียน
โอ้ ยของฟรีด้วยอย่างโหด
เฮ้ย
ทิ้งอาหารไว้ด้านบนก็ได้นี่นะกด จี อ่ะเจ้ากอบ
เฮ้ยเออว่ะเราทิ้งไว้กองไว้เนาะ
งั้นก็ไอ้ล่วง
ไอ้งั้นบนสังกะสีนี่มาน่าจะดีขึ้นนะ
โอเค
ไอ้ลวงเหมือนเดิม
อ้าว
โอ้โห
ฉลามพอยืนด้วยนะมีไฟฉายไหนดูซิว่าไฟฉายเป็นไงฉลามสว่างไหม
เฮ้ยแล้วตู้ม่วงมา
เนี่ยของฉันระหว่างอะพวกนายเห็นปะ
โอ้ย
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มันเห็นแค่เจ้าของคนเดียวแล้วเนี่ยเพื่อนไม่เห็นด้วยแหละ
โอ้ยงั้นจะกบโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้น
โอ้ ย
เฮ้ยพนักงานมาพนักงานมา
มาไงเนี่ยขึ้นมาไง
มันมามันมามาตรงไหนอะมาได้ไงอะ
โอ้ยมันขึ้นเชล นี่เดี๋ยวฉันจะเอาของไปป้องกันพวกนายหลบหน่อย
อ่ะติดเลยติดเลยเย่
เอาบังเชฟเออบังไว้แจ๋วมาก
เออ
โอเคเยี่ยม
แค่นี้แหละเราก็ยืนไปเรื่อยๆนะครับยืน เอ เอฟ เค ไป
<laughs>
<laughs> คืนที่หนึ่งน่าจะไม่ได้โหดมากนะครับผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีคืนต่อๆไปมันจะมีตัวอะไรมาบ้างเนาะ
โอ้ย ใช่อาจจะมีพนักงานสุดโหดไงหน้าตาโหดร้ายอะไรแบบนั้นนะเจ้ากอบ
ใช่
พวกนายมาดูพนักงานคนนี้ดิ
ผีลูกโป่ง <laughs> ผีลูกโป่ง
สั่นๆเนี่ย
ดูเขามีความพยายามในการขึ้นมากนะครับโอ้ดูพยายามจริงดูดิ
ว้า
ดูดิดูดิจะเกียรติกายเข้ามาให้ได้เลย
โอ้ยแต่จะไปทำอะไรได้เราที่นี่นี่มันฐานทัพสุดท้ายของมนุษยชาติเลยนะ
เออ
ดูไม่มีอนาคตนะเอ้ยเอ้ยพังพังเฮ้ย
ไปผ่านได้ผ่านได้ด้วยผ่านได้ด้วย
ว่ามันพังได้ด้วยอะเนี่ย
เอ้ยตีเลยเอาตีฉลามทำไมวะเสื้อเหมือนกับเสื้อพนักงาน
ยิงเลยนี่ยิงยิง
ถ้ามันมืดมากกว่านี้ น่ากลัวกว่านี้เยอะ
ยังจะให้มืดกว่านี้อีกเหรอ
เออแค่นี้ก็มืดพอละมั้งฉันว่านี่
เจ้ากบนายอยากเอาไฟฉายป่ะ
เอามาก็ดีนะครับส่องดูซิ โอ้ยหลังใน
ไป
ไปไปแล้ว
อุ้ยสว่างขึ้นเยอะเลยอ่ะทุกคน
โอ้ยนี่เจ้ากบมันทิ้งอะไรไม่รู้
โอเคโทเค็นเก็บแล้วเก็บมาหนึ่งอันมาเดี๋ยวตอนนี้เราไปทำการกินนู่นกินนี่นะเพื่อพลัง
โทเค็นโทเค็น เออฮอทดอกของฉัน นะไฟฉายนี่ขาดไม่ได้เลยต้องถือไว้คนละกันละบอก
คนละกระบอกเลยเนี่ย
คนลาเลยนะ คนละกาลาบอก
คนละกันละบอก
ภาษาต่างดาวได้ไงวะฮะ
นี่โอ้ยปกป้องฐานทัพเพิ่มขึ้นฐานทัพเราจะได้ไม่มีตัวอะไรบุกมาได้
ฉลามเนี่ยนี่มันจุดเดิมที่เราเคยอยู่เลยเนี่ยไม่มีเชลขึ้นด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
งั้นย้ายที่เลยไหมพวกเรา
มันมียารักษาไหมครับนี่คืออะไร อ่าโอ้กระสุนช็อตกันอันนี้
โอ้ยเอเลี่ยนใช้ได้ดิกระสุน shotgun น่ะเอเลี่ยนใช้ shotgun ใช่ไหม
ใช่แล้ว
นึกว่าเก็บของกินทิชชู่
อย่างน้อยไปซับตูด
ไป
เออ แล้วฉันเอาอ่างจากุชี่ไปเลยไงอาบน้ำสบายใจเฉิบแล้วทีนี้
เออเอามาเอามามาด้านบนอุ้ยเอเลี่ยนในสร้างเหรอเนี่ย
ใช่ฉันเอาสังกะสีปิดไว้นะ
ว้าวเอ้ยฉลามในเตรียมมาบันไดนี้ขึ้นเอเลี่ยนขึ้นมาเร็วจะมืดแล้วเอเลี่ยน
ไปเรียนไป ไป
ไม่ได้ดูเวลาเวลาเลยหรือไง
ฉันลืมฉันลืมดูเวลาขึ้นมาแล้ว
โอเคเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเค
เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไว้เลย เพื่อความปลอดภัย
ลงอ่างจากุชี่นี่มันสบายจริงเลยโอ้ย
มันมีอ่างที่มันไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ไม่เหมาะกับตัวฉลามเลยอ่ะ
เออลงไปนั่งทีนี่ครึ่งตัว
นี่มันอ่างเด็กชัดๆ
เอ้ยมันตีจนหายไปเลยฉลาม
อ๋อฉันเก็บเจ้ากบฉันเก็บ
อ้าว
ให้ตกใจหมดเลยอ่ะ
แล้วจะเก็บทับมะเขืออะไร
นี่หาที่วางใหม่ไงนี่เป็นไงดูดีขึ้นเยอะ
ผมว่าสู้ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด ไม่ได้นะแต่ว่าอย่าเพิ่งประมาทเพราะว่านี่มันเมื่อคืนสองเอง
ใช่มันยังไม่โหดเลย
หวังว่าคืนต่อไปจะมีอะไรเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเจอหน้าตาเดิมๆมาเนี่ย
ป้าทุกคนเช้าแล้วนะครับเริ่มออกเดินทางได้กินเนื้อลูฟี่ก่อนง่ำ
พนักงานนี่เต้นคอนเสิร์ตกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยกระโดดผู้เหตุซับกันรัวๆ
ฟันแล้วได้ไหมฟันไม่ได้ด้วยนะครับโอ้โหอะไรไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
โอ้ว่าจะลดจำนวนพนักงานซะหน่อย
เออมันทำเราตอนคืนได้ทำไมเราทำมันตอนเช้าไม่ได้บ้างอะครับตบเหม่งตบเหม่งเชื่อว่าทรัพยากรน่าจะมีน้อยแน่นอนสถานที่มันสั้นอะมันไม่ได้ยาวเหมือนอีเกีย
ใช่ไม่รู้จะมีรีเรื่อยๆด้วยป่ะแต่ฉันหาอาหารไม่ค่อยได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย
อื
เดี๋ยวนะเจอไฟฉายที่มันเป็นสีแดงเอาไฟฉายแรงสูงมาเนี่ยลองหยิบมาดู
ระวังนะกบสองทีตาบอดเลยนะแล้วตอนนี้ฉันจะสร้างบ้านแบบไอ้นั่นน่ะ <laughs> บ้านบนฟ้า
ฉลามเรื่องสร้างฉันไว้ใจนาย
เอาเลยเต็มที่
ดูเวลาไว้ด้วยนะคะเพราะเวลาตอนนี้ใกล้จะตอนคืนแล้วนะครับช่างรวดเร็วอย่างนี้มาโจมตีเราจากด้านล่างได้ไหมเนี่ยมันใกล้แล้วมาก
เฮ้ย
นี่ฉันตีมันก่อน
มืดเร็วจัง
โอ้ฉันตีมันได้ฉันตีมันได้
เฮ้ยเยี่ยมเลย
ขึ้นมาสินิ่งเลยเหรอพอโดนมีดไปทีนิ่งเลย
<laughs> ไม่ put your hands up แล้ว
<laughs> ไม่กระโดดไม่อะไรเลยอะ
เอาแล้วคือดาบฟันไปเรื่อยๆมันพังด้วยว่ะ
โอ้ย
มีตัวไฟแดงนะครับวิ่งมาอย่างรวดเร็ว
โอ้ยมันต้องหยุดไม่ใช่หรอไฟแดงอ่ะวิ่งทำไม
อุ้ยเอาว่าฉลามในสร้างดีมากเลยอ่ะ
ต่อขึ้นมาแบบนี้ได้เลย
อ่าเป็นท้องฟ้าอันที่สองของร้านนี้ไง
บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าสัตว์ประหลาดไม่มีตัวบินนี่จัดการเราไม่ได้แล้วนะเราชนะแน่นอนพวกนายเหมือนเพดานมันจะเตี้ยมากเลยเนี่ยมันโดดขึ้นไม่ได้แล้ววะ
อ่ะ
เฮ้ย
แสดงว่าเราไม่สามารถสร้างบ้านที่มันลอยฟ้าได้เพราะหลังคามีแค่นี้นี่
เอา
โอ้ยทำได้แค่เดินอะเนี่ยตรงนี้นึกว่าจะกระโดดขึ้นได้อะ
ฉันก็ว่าตอนวางเสยทำไมวางไม่ได้มันเตี้ยแค่นี้เองเหรอเนี่ย
เออสั้นมากอะ
เออ ความฝันนายจบแล้วฉลามที่จะสร้างบ้านลอยฟ้า
โอ้โห เศร้าเลยอ่ะดิ โอ้ยฉันเจออะไรไม่รู้แปลกๆอ่ะเนี่ย
อะไรอะ
มันเป็นแบบเหมือนระเบิดมือสีฟ้าเลยอ่ะเนี่ยเจ้ากบดูดิ เนี่ย
อ๋อคืออะไรอ่ะนาฬิกาเหรอทำอะไรได้ อ้าว
เอาติดสถานะน้ำแข็งด้วยอ่ะ
เออคืออะไรอ่ะการโจมตีเหรอ
แต่น้ำแข็งน่ะเดินช้าหรือเปล่า
มันก็ดูปกตินะฉลามดูสิ
มันสว่างตลอดเวลาเลยปะเนี่ยดูดิเวลา
เฮ้ย
อ้าว
อ๋อหรือว่าน้ำแข็งมันคือล็อกเวลาเออ
โอ้ยเออรอเวลาแน่นอนเลยว่ะที่จะใช้อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอสิบกว่าวิรอสิบกว่าวิจะหมดแล้วเออมันน่าจะเป็นการล็อกเวลาโอ้โห
อย่างนี้นี่เองฉันก็นึกว่าบั๊ก
เออพวกนายคิดว่าถ้าฉันเอาฐานออกอ่ะตรงนี้มันจะคว่ำหมดหรือว่าอะไรเหรอ
เฮ้ยแต่จากฟิสิกส์เกมน่าจะไม่คว่ำนะอ่ะลองได้เลยฉันว่า
ฉันว่าน่าจะลอยฟ้านะ
ใช่ฟิสิกส์เกมไม่สมจริงนั่น
เออ
นั่นไงเย่
ไง เรื่องสร้างให้หน้าที่ฉลามแล้วกันนะครับฉลามชอบสร้าง
สร้างของเหรอ
สร้างปัญหาให้กับฉันเนี่ยดูพนักงานคนนั้นสิน่าจะเขินอายอยู่นิดนึงเป็นคนขี้อายโอเคออกมาแล้ว
โอ้ย ขอให้ปีนขึ้นมาเถอะตอนนี้อยากให้ปีนเฟ่
อ่า
ไม่น่าจะมีตัวไหนขึ้นมาได้แล้วแหละฉลามที่ดูทรงเราจะลอยกี่คืนเนี่ยจะรอดูว่ามันมีตัวใหม่มาไหมตอนนี้ยังไม่เห็นตัวใหม่เลยนะครับ
ตอนเนี้ยเราไม่ได้กลัวพนักงานแล้วพนักงานกลัวเราแทน
พนักงานทำอะไรเราไม่ได้
เออ
ต่อทางไปเรื่อยๆเลยโอ้ยพวกนายลงแล้วจะหาทางขึ้นทางไหนแล้วเนี่ย
ฉลามมาทำทางขึ้นไว้หน่อยเวลาจะหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยทำไม่หน่อยทำไม่หน่อยจะมาหาอะไรกินเฉยๆเนี่ย
ว้าย โอ้ยฉันก็อาหารใกล้หมดเลยที่หาลืมสังเกตสร้างอย่างเดียว
เออหรือว่าการเอาตัวรอดยากในเกมนี้คือการหาอาหารไม่เจอ
ฉันสร้างทางแล้วอ้อหิวหิวเจ็บมากโอ้ยหิวและเจ็บ
ไม่นะช่างก่อสร้างเราทำงานจนไม่มีเวลากินเหรอ
ยากจริงแล้วตอนนี้หาอาหารไม่เจอ
โอ้ยเวลาหมดแล้วอ่ะ
ขึ้นมาก่อน ฉลามเร็ว
ฉลามอ่ะ
ไอ้พวกนายใช้ชีวิตต่อไปจะขอหาข้าวแป๊บนึง
ได้ได้ตอนนี้มีพนักงานสองประเภทคือตัวไฟแดงแล้วก็ตัวธรรมดา
โดนอะไรแล้ว
รีบมาเร็วฉลามพวกฉันจะรอปกป้อง
มาแล้วฉลามมาแล้ว
โอ้ยจูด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 ู
โอ้ยเลือดอย่างน้อยอ่ะ
เก็บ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 โอเค
เออ
แค่นี้นะครับเราก็รอดอ้าว
อะใครตีอ่ะทำไมพื้นหาย
เฮ้ย เฮ้ย
เออแย่แล้วพนักงานไล่ฉันเพียบเลยแย่ อย่าเข้ามานะโว้ยกระสุนหมดแล้ว
ดูซิว่าเป็นไงเอเลี่ยนรอดไหม
เอาจริงๆพนักงานก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะจะเกือบ
เอองั้นฉันลงมาวิ่งด้วยละกัน
วิ่งจ็อกกิ้งหนีพนักงานแล้วไม่เห็นน่ากลัวเลยอ่ะ
เออ
เออว่ะไม่ค่อยน่ากลัวเลยทุกคน
และตอนเนี้ยถึงฉันจะตายแล้วแต่ฉันใช้ชีวิตเป็นกล้องวงจรปิดอยู่ตรงที่ฉันตายอ่ะ
<laughs> โหนี่คือโซนอาหารใช่ไหมอาหารเต็มเลยอ่ะ
สวัสดีฉลาม
โอ้ยสวัสดีเอเลี่ยนนายเห็นศพฉันด้วยเหรอ
นายยืนทื่ออยู่เนี่ยตอนนี้เป็นทีโพสเลย
อ้าวตายแบบยืนอ่ะหนวดขาวหนวดขาว
อันนี้น่าจะหนวดร่วงนะครับ
เปิดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมเขาบอกว่าทำไมร้านมันโล่งเราควรที่จะออกไปจากที่นี่คืออะไรอ่ะอ้าว
โอ้ ยเนื้อเรื่องมาที่หกอ่ะ
ประตูไม่เปิดมีบางอย่างผิดปกติ
โอ้ยคัดตีน
โอ้
เฮ้
โอ้โห
ย
นี่ไง
โอ้ยตัวใหญ่มา
เอ๋ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดไซเรนก่อนปิดไซเรน
อ๋อปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อหลบหนีต้องปิดการฉุกเฉินก่อนอ่ะ
โอ้นี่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 มีตัวมาตรงนั้นตัวโหด
โอ้ยระวังนะพวกนายเริ่มน่ากลัวแล้ว
ดูสิว้าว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 โอ้ตีเขาเดินไปทางไหนแล้ว
หนีให้ได้นะทุกคน
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ผมขอปิดก่อนโอเค
พนักงานมาเต็มเลย
ว้ายโอ้ยผู้จัดการมาวิ่งไล่ฉันโอ้โห
มันเหลือกี่กี่อัน
เหลือเดี๋ยวเราจะฉันตายแล้ว
ไอเอเลียน
no นี่ไงเจอที่มันเป็นยาแล้วพวกนาย
เออ
หิวเตียงได้โอ้เต็มร้อยแล้วจะดาบฟันพวกพนักงานก่อนโอ้แล้วจะปิดยังไงมาไล่ฉันอยู่ฉันจะปิดยังไง
โอ้ยแล้วมันไม่คิดจะเช้าด้วยเนี่ยก็คือถาวรเลยอ่ะ
คือมันน่าจะให้เราปิดให้หมดอ่ะมันถึงจะมีเนื้อเรื่องต่อไปโอ้ตัวใหญ่มาด้วย no stamina ก็จะหมด
ไม่เจ้ากบ
หลบมาตั้งหลักก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาปิดเลยแล้วกันปิดแบบว่ายอมแพ้เลย
<laughs> ตายเร็ว
แล้วเดี๋ยวรอพนักงานไปแล้วเรา revive ได้ไหมเราจะหลอกพนักงานด้วยการเกิดใหม่
เออ สุดยอดเทคนิคเลย
มาเกิดใหม่แล้วนะครับเอาเกิดใหม่นี่คือเกิดตรงที่ใหม่ด้วยโอ้ no
โอ้ วิ่งไกลเลย
ไม่เกิดหน้าสวิตช์แล้ว
แล้วไอ้เราก็ไม่มีไฟฉายซะด้วยเมื่อตื้อ
โอ้ตัวเดียวคือแทบไม่มีทางผ่านเลยนะเพราะว่าไปกดสวิตช์ไม่ทันน่ะ
เออไม่มีตัวล่อ
โอเคไม่ทันนะสรุปคือเราก็มาเล่นใหม่นะคะเพราะว่าเราคิดว่ามันอาจจะมีอะไรเพิ่มไงเนื่องจากตัวโหดมันเริ่มมาแล้วไงพวกนาย
ใช่
เฮ้ย
ตั้งนานไม่มีมามีตอนนั้นพอดีโอ้
เออ
โห
เออมันมีคืนที่หกอ่ะ
เราก็เลยแบบว่านี่เล่นมาถึงคืนที่หกนะครับเริ่มใหม่โดยมีอาหารตุนไว้เยอะมาก
ไปเก็บมาทุกสารทิศเลย
แถมรอบนี้มีปืนด้วยนะทุกคนซื้อใหม่กันหมดเลยเนี่ยอย่างแพงอ่
ใช่
ใช
ะ
่
ถือว่าเรามาล้างแค้นให้พวกพนักงานที่โจมตีเราตอนนั้นมาและ ซี อี โอ Office
ฟรอนต์แมนมาแล้ว
ไม่เนี่ยเท่เลย
เออนี่ เราเริ่มเลยพวกนายถือวุธแล้วก็รอปิดพวกนี้ไว้ปิดไออาราม
ปิดอารามแล้วมีน้ารามไหมหรือว่า
ลุงลามไหมล่ะ
แต่ทำไมฉันไม่เห็นว่ามีฟรอนต์แมนไล่เลยอ่ะเจ้ากบ
อาจจะยังไม่อยู่แถวนี้
จะว่าไปฉันก็ไม่เห็นพนักงานนะอ๋อนี่ไงมาแล้วอ่ะ
ฉันเห็นพนักงานหลายคนเอ้า
โอ้ย
อะไรอะทางออกกันล็อกแล้วเราสามารถที่จะไปได้เลยเหรอ
วิ่งได้เลยอ่ะ
ยังไม่โดนไล่เลย
เออฉันไม่ได้ยิงอะไรเลยเนี่ย
พวกนายเดี๋ยวเราเดินมาที่ประตูทางออกเว้ยที่มันอยู่ทางออกก่อนหน้านี้
ฉันวิ่งมาแล้วอ่ะ
ฉันก็มาแล้วเดี๋ยวเปิดก่อนเลย โอเค
อ้าว
อ้าว
เราหนีรอดแล้วเว้ยจาก ซี อี โอ คนนั้น
ปืนฉันยังหนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อยเลยนะ
ยังไม่ได้ลั่นกระสุนเลยอ่ะ
ยังไม่ ไม่ทันได้ยิงสักนัดเลย
อุ้ยแล้วเขาบอกว่าเราผ่าน chapter หนึ่งแสดงมี chapter สองด้วยเหรอไหน chapter สองอ๋อแต่ว่ามันเป็นไอ้นี่คือเล่นแบบ infinity นี่ไม่มีเนื้อเรื่อง
อ้าวแสดงว่ายังไม่มาดีแบบเนี้ย
งั้นก็ไปกันเลยดีกว่า
ขายปืนคืนได้ไหมเนี่ย
มีแค่ story แล้วก็เป็นโหมดไม่จำกัดนะคะโหมดที่เล่นไปเรื่อยๆไม่มีอะไรใหม่
โอ้
นิ่งไว้
มีแค่นี้
ทุกคนนิ่งไว้ เคยเล่นเกมนี้มาก่อน
ไปแล้วทุกคนครับไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลากบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลามกบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลากบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลาม